ต่อ ชาวคบเพลิง สวัสดีค่ะ
โค้ช
ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองพัทยานะคะ และนี่ก็คือโค้ชขาวชีวิตไร้ขีดจำกัดนะคะโค้ชคะวันนี้ได้ยินข่าวว่าโค้ชมารถตู้คันนี้เหรอคะ
ครับ ใช่ครับ
โค้ชมาทำอะไรคะ
ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะ
งงงงอยู่และในเสื้อก็เขียนว่า Torch Relay SEA Games Thailand นะคะ ก็คือเดี๋ยวโค้ชจะต้องถือคบเพลิงจากจุดนี้นะคะ
ใช่ครับ
วิ่งไปไหนคะโค้ช
วิ่งไปทางแหลมบาลีฮายครับส่งไม้ต่อให้กับรองนายกเมืองพัทยาซึ่งรองนายกเมืองพัทยาเป็นไม้สุดท้าย
อ่ะ ไม้สุดท้ายซึ่งก็คบเพลิงก็จะวิ่งผ่านเมืองพัทยาของเราด้วยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ก็จะมีอ่านะคะทีมงานนะคะ
ครับ
ชาวมาประชานมาเชียร์นะคะนี่นะคะนะคะ ในบรรยากาศพัทยาอ้าวคุณตีใหญ่
เย
มาด้วยเหรอ
้
นึกว่าเราจะนึกว่าจะมาไม่ทันแล้วเนาะเพราะว่าเราไป
มาให้กำลังใจโค้ช
โค้ชหน่อยเมื่อคืน
เห็นโค้ชเห็นบอกว่าโค้ชจะวิ่งเพจสามกลัวไฟจะดับไปเลยมาเตือนโค้ช <laughs> อย่าวิ่งเร็วเดี๋ยวไฟเขาดับ
ระดับ อ๋อแล้วเป็นไงคะมาเชียร์หรือมาอะไร
มาเชียร์
มาเชียร์โค้ชเนาะเป็นกำลังใจพี่ติ๋มมามาเชียร์โค้ช
ไอ้ที่นั่งนั่งนี่ผู้อาวุโสนะ
อ่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี
คนนี้เขาบอกขอลายเซ็นโค้ชตรงเนี้ย
ขอลายเซ็น
เอาไฟอ่ะมาเซ็นตรงนี้
ก็ยืนรอคบเพลิงนะคะไปยังแหลมบาลีฮายค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะคะเส้นทางที่โค้ชจะวิ่งก็คือเมืองพัทยาฮัลโหลสวัสดีค่ะ และ pacer pacer พี่เก๋นะคะอ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่นะคะ ก็จะมีเป็น pacer นะคะ ก็จะวิ่งตามโค้ชไปนะคะ ส่วนพวกเรานะคะ ก็จะมาให้กำลังใจนะคะ จะมาสอบถามว่า
อ๋อ
การถือคบเพลิงนี่เรา
วันนี้วันนี้เป็น
เราจะ
marshal ค่ะ
เป็น marshal ทำอะไรคะ
marshal ก็คือวิ่งตามคนถือคบเพลิงค่ะ
ค่ะ
อาจจะวิ่งทั้งหมดหกคนค่ะ
อ๋อ
หกคน
คือถ้าเขาล้มเราก็เหยียบเลยอย่างนี้ป่ะคะ
เออไม่ค่ะก็คือ
อ๋อไม่ใช่
ถ้าเขาถือคบเพลิงไม่ไหวเราก็ไปประคอง
อ๋อ
อ่าแล้วก็ดูแลทางที่เขาวิ่งอะไรเงี้ย
เอายาดมดมให้ดมด้วยนิดหน่อย
อ่าใช่
อ๋อ คือ
ถ้าคนไหนไม่ไหวก็คือให้ส่งสัญญาณมาแล้วก็เข้าไปช่วยอะไรเงี้ย
อ๋อโอ้
อ่าวันนี้จะเป็น marshal
แล้ววันนี้วิ่งมากี่โลแล้วคะเลดี้
ถ้ามาถึงตรงนี้เหรอสามสิบ
จะ
อันนี้คือโลที่เจ็ดสิบสองค่ะ
อ่าของตั้งแต่บางแสนมาตรงนี้นะอันนี้แบ่งกัน
แล้วเราวิ่งมาเจ็ดสิบสองแล้วเหรอคะ
ไม่ถึงค่ะสลับกันค่ะ
แบ่งกัน
สลับกัน
อ๋อเลดี้วิ่งมากี่โล
วันนี้ก็เกือบสามสิบแล้วค่ะ
แล้ววิ่งมากี่โลคะ
วันนี้เหรอคะ
อันนี้ดูแล
ค่ะ
อ่า
ทีมตั้งแต่ทีม
สิบห้าโลเองค่ะ
อ๋อ โอเคละค่ะ โอเค
ค่ะ
นี่ก็คือหน้าที่ของ
มาแชร์
เชียร์บาเชลนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในเจ็ดที่สิบสิบสองนะคะอ่าตอนนี้นะคะทีมงานก็เริ่มให้เราตั้งแถวแล้วนะคะ ตั้งแถวตั้งแถวอ้าว ตอนนี้จะมีนะคะ เป็นรถตำรวจนะคะมานะคะ พวกเรา พวกเราก็กำลังตั้งแถวกันแล้วนะคะ อ่า
อ๋อ นี่โฆษณา
อ่า อันนี้โฆษณานะคะว่า
แล้วก็มีรถตู้ อันนี้ถ่ายทอดสด
ซีเกม อันนี้ถ่าย อันนี้ถ่ายทอดสดนะคะ
ถ่ายทอดสดไปข้างหลังนั่นไงครับเขาเปิงมาแล้ว
จะเป็นไลฟ์ ใช่ไหมอ่าคบเพลิงมาแล้วนะคะคบเพลิงก็เดินทางมาถึงตรงจุดนะคะเจ็ดสิบ เจ็ดสิบนะคะ แล้วก็มาต่อให้กับโค้ชเขานะคะ เป็น เป็นจุดที่เจ็ดสิบเอ็ดเลยค่ะ อ่า แล้วตอนนี้ก็จะเป็น pacer นะคะ มาแชลนี่คืออ้าวก่อนฮัลโหล อ่า แล้วเดี๋ยวเราก็เข้านะคะเฮ้ยพวกเราพร้อมไหมพร้อมเย้ วู้ นี่เราก็ร่วมขบวนนะคะ เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในกีฬาซีเกมนะคะ นะคะ เราก็จะวิ่งตามนะคะ ด้านหน้าก็จะมีรถขบวนนำนะคะ มีรถขบวนนำนะคะ โดยโค้ชเขาตามมาแล้วก็จะมีมาแซวมาแชลนะคะ จากนั้นก็จะมีกลุ่มของเรานะคะ ตอนนี้เราก็วิ่งผ่านนะคะ พัทยาใต้นะคะ แยกพัทยาใต้นะคะ เพื่อจะขึ้นเขานะคะ นี่ตรงนี้นะคะ มีผู้คนมาเชียร์เยอะเลย ที่ตลาดโสพลนะคะ ซึ่งจะเลี้ยวขวานี่นะคะ ก็จะไปยังพัทยาใต้นะคะเดย์ไนท์นะคะ ส่วนด้านซ้ายนี่ก็เป็นทางที่ดินนะคะ มีคนมาเชียร์เยอะเลย โค้ชเขานะคะ วิ่งไม่ธรรมดาเนาะเพจหกสี่ห้าเลยนะ และด้านหลังของเรานะคะ ก็จะมี รถพยาบาลนะคะ คอยเก็บนะคะ ถ้าใครเป็นลมนะคะ ตอนนี้นะคะ โค้ชเขานะคะกำลังจะส่งไม้ต่อนะคะ ส่งไม้ต่อ ค่ะ ส่งไม้ต่อนะคะ ส่งไม้ต่อ ไม้ต่อนะคะ อ่า อันนี้ก็มาแชลก็ไปต่อนะคะ ฮัลโหล มาแชลเจ ฮัลโหลบอย ไปไปนี่ก็เป็นมาแชลนะคะ โอเค นี่ก็พวกเรานะคะ อ่า ตอนนี้นะคะเราก็ชาวพัทยานะคะ เราก็เลยจะวิ่งไปเป็นเพื่อนนะคะ เอาให้สุด ไปพัทยาไปเป็นเพื่อนนะคะ ขึ้นสะพานนะคะ เพื่อส่งต่อ ส่งต่อไปแหลมบาลีฮายนะคะ สุดยอดค่ะ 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 ตอนนี้เราอยู่บนสะพานที่จะไปแหลมบาลีฮายนะคะ เป็นไงคะพี่ติ๋มอากาศเป็นไง
อากาศดีมาก
ดีมากเนาะ เป็นไงคะโอม ดีไหม
อากาศดีมากค่ะ เย็นสบายมากเลย
สบายมากเลยนะคะ เออ นี่เราก็จะลงไปตรงนู้นนะคะ ขวัญขวัญเรากำลังเดินทางไปที่ท่าเรือพัทยาใต้นะคะ บาริไฮด้านหลังมีเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็ตีใหญ่กับพี่ติ๋ม ด้านหน้าของเราก็คือป้ายพัทยาซิตี้ในยามค่ำคืนสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆชาวครอบเพลิงนางโค้ชรู้สึกยังไงคะที่ได้รับหน้าที่ภารกิจนี้คะโค้ช
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับ
แล้วถ้าจะมาเที่ยวพัทยาเนี่ยนักกีฬามาเที่ยวพัทยาโค้ชคิดว่ามาแนะนำมาที่ไหนคะ
พัทยาครับแนะนำมาจุดชมวิวก่อนเลยครับหอสตรห้าด้าน
นี่ไงสวยมากเลยนะคะขอบคุณค่ะไปแล้วไปถ่ายรูปเขา
เดี๋ยวมาประจำก่อนครับ
ตอนนี้นะคะก็กำลังจะมีการวางที่คบเพลิงที่แท่นนะคะ รอเขาดาวก่อนนะคะ
ทุกคนทุกคนเดินหน้ามาสามเก้าครับนี่ครับ
นี่คะ
ขออนุญาตเข้าดาวนะครับผมภาพแห่งประวัติศาสตร์นะครับผมนับห้า
ภาพประวัติศาสตร์นะคะตอนนี้
สามสอง
สอง
หนึ่งขอเสียงปรบมือจังหวัดชลบุรีสู้ไหม
สอง
ขอบคุณทุกท่านนะครับผม
และเราก็ได้มีโอกาสมีส่วนร่วมเย้
เดี๋ยวขออีกทีนึงนะครับท่านครับ
กับงานนี้นะคะโอ้โหปิติมากเลยค่ะ
เกมนะครับแล้วก็อีกสามจังหวัดนะครับได้แก่โคราชชลบุรีและกทมครับเป็นซีเกมครั้งที่สามสิบสามนะครับ จัดขึ้นในวันที่เก้าถึงยี่สิบธันวานะครับผมขอให้ทุกคนติดตามชมนะครับขอขอบคุณครับขอเชิญไปให้ตัวเองนะครับกับจังหวัดชลบุรี เอาอย่างเป็นทางการนะคร
เย้เย้เย้
ั
เย
บขอบคุณ
้
ครับเมืองพัทยานะครับก็ถือว่าเป็นเมืองที่วาไรตี้นะครับเป็นเมืองที่หลากหลายมากนะครับเราเนี่ยมีตั้งแต่ชายหาดจอมเทียนชายหาดพัทยานะครับเกาะล้านชายหาดที่สวยงาม รวมไปถึงเอ่อมีโซน Entertainment Night Life นะครับก็คือ Walking Street นะครับรวมไปถึงร้านค้าคาเฟ่ต่างๆ ที่มากมายห้างสรรพสินค้านะครับตั้งแต่ Terminal Twenty One นะครับเซ็นทรัลพัทยานะครับก็ทุกท่านเนี่ยที่มาเมืองพัทยานะครับสามารถที่จะเลือกไปได้เลยนะครับว่าเมืองพัทยาเนี่ยเป็นเมืองที่มีความหลากหลาย เหมาะกับทุกกลุ่มทุกวัยทุกเพศนะครับผม
ขอบคุณมากมากค่ะท่านรอง
ขอบคุณมากครับ
ค่ะถ้านักกีฬามาพัทยามาเที่ยวที่ไหนดีคะคุณตีใหญ่
แหลมบาลีไฮนะครับ แล้วก็ท่าเรือไปเกาะล้านได้นะครับ สามารถไปเที่ยวกันได้ และจุดนี้ก็คือจุดชมวิวพัทยาซิตี้นะครับ ยอดเขาพระตำหนักนะครับ เป็นจุดชมวิวที่สวยงาม และสามารถไปชมได้ทั้งเช้าและเย็นเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าจุดแรกต้องมาเช็คอินที่เขาพระตำหนักครับมาไหว้พระพระพระใหญ่ครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ เย้ คุณสุดยอดคุณสุดยอดพัทยาเราต้องมาเที่ยวที่ไหนคะ
พัทยาพัทยาค่ะ
มาเที่ยวบาลีไฮค่ะ
ตอนนี้นะคะพวกเราก็สำเร็จภารกิจด้วย สำเร็จภารกิจด้วยดีนะคะพวกเราเป็นยังไงคะจะขอเชิญชวนทุกคนเป็นยังไงคะ
มาเที่ยวพัทยา
น้ำทะเลสวยนะคะ
อ่า
พัทยามาได้ทุกวันค่ะ
ค่ะและคลิปและอย่าลืมนะคะไปกินที่ร้านนาเนียสเต็ก นะคะและคลิปนี้นะคะ
รับคนละครึ่งด้วย
เราก็ขอลากันไปก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe พวกเราไว้ดูด้วยนะคะเย้